เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิศรีสะเกษสงเคราะห์เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ กลุ่มเด็กนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับในอำเภอราศีสลายจังหวัดศรีสะเกษ ลงเล่นในแม่น้ำมูลครับที่บ้านร่องอโศกตำบลเมืองคงอำเภอราศีสไลยแล้วก็พลัดตกน้ำมีเด็กจมน้ำเสียชีวิต2คน ตำรวจประสานนักประดาน้ำเพื่องมหาร่างครับ จากการสอบถามเพื่อนของเด็กนักเรียนที่รอดชีวิตเขาเล่าว่า ตนเองกับเพื่อนๆเนี่ยมาด้วยกัน6คนแล้วก็ได้ลงเล่นน้ำ5คนอีกคนไม่ได้ลงเล่นน้ำ โดยบอกทางบ้านว่าจะมาล้างรถจักรยานยนต์จากนั้นครับได้ว่ายน้ำออกไปกลางแม่น้ำมูล ซึ่งในระหว่างนั้นน้ำเย็นมากและไหลแรงทำให้เพื่อนทั้ง4คนสำลักน้ำ ตนเองเห็นท่าทีไม่ดีแล้ว จึงวิ่งไปเรียกชาวบ้านซึ่งก็เลี้ยงวัวอยู่แถวนั้นกับผู้ใหญ่บ้านร่องอโศกมาช่วย โดยผู้ใหญ่ทั้ง2คนนะครับช่วยเหลือเพื่อนของตนเองได้เพียง2คนเท่านั้นเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากและเพื่อนอีก2คนก็จมลงต่อหน้าต่อตา ทางด้านตำรวจนะครับของสถานีตำรวจภูธรราศีสไลยบอกว่า กรณีเด็กจมน้ำในจังหวัดศรีสะเกษถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่2ติดต่อกัน2วันซ้อน แล้วก็มีเด็กเสียชีวิตรวมกัน3ศพในรอบ1สัปดาห์นี้นะครับ
ค่ะต้องเตือนกันเป็นอุทาหรณ์ค่ะเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่ผู้ปกครองควรจะดูแลบุตรหลานให้เป็นพิเศษนะคะหลายฝ่ายก็มองตรงกันว่าช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมด้วยเด็กๆนักเรียนมีเวลาว่างกันมากขึ้นค่ะยายของเด็กชายที่จมน้ำเนี่ยเล่าว่าหลานชายอาศัยอยู่กับคุณยายเนี่ยมาตั้งแต่เด็กๆเลยเพราะว่าพ่อแม่เขาเข้ามาทำงานในกรุงเทพซึ่งยายบอกว่ากำชับหลานชายมาโดยตลอดเลยเรื่องเล่นน้ำเนี่ย
ครับ
แต่ว่าหลานชายชอบเล่นน้ำซะด้วยแล้วก็มาเล่นน้ำที่ลำห้วยเป็นประจำไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ความสูญเสียขึ้นค่ะ